แม่ทำไมบ้านยายพ่อต้องมีห้องครัวอยู่ข้างนอกด้วย
แล้วบ้านหนูอยู่ตรงไหน อันเดียวเออ
เด็กนักเรียน
สวัสดีค่ะยังคะสวัสดีสวยๆค่ะสวัสดียังไงคะ
ทำความเคารพ อืม เศร้าแหล่คนงาม กินลูกชิ้นเลิกเรียนมา
แม่น้ำโอยเสือ
เคี้ยวให้หมดก่อนค่อยพูด
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ป้าหน้าหน้าเห็นหลาน
<laughs> เห็นหลาก โอ้ย
อันมันดีก็เลย ซื้อมาไว้ไว้กินของอยู่ นี่ผู้ซื้อขาย
เลิกโรงเรียนมาพี่น้อง แวะร้าน คุณแบกก่อน แวะกินขนมนมเนยก่อนยังสิเมียบ้าน
ห้องตัว
อ๋อก่อนรถ รถซาเล้งจะหน่อยจอดอยู่ไว้ในบ้านพุ่นบ่ทันเอาเมียอยู่ แต่ครับมาจากโรงเรียน มีการบ้านไหมลูก
นี่
เดี๋ยวค่อยไปทำที่บ้าน
แม่ทำไส้กรอกลูกก็ทำการบ้านนะ
อยู่มาขั้นบ่ อยู่มาขั้นบ่
<laughs>
อร่อยไหม
ในสมุดเขาให้ซื้อยังไง
ซื้อสมุดกี่อัน
โอ้สมุดสองเล่มอืม
เอาไปทำอะไร
เอาไปเขียน
เอาไปเขียน คุณครูให้ซื้อสมุดสองเล่ม
ดู
ตู้ขี่รถ
มันจะไปไหนอ่ะ
เขาก็จะไปกลับบ้านเขา
เหมือนมันอยู่อยู่
ไปโรงเรียนอีกหนึ่งวันก็ได้หยุดเหรอ วันอะไรทำไมถึงหยุด
เบอร์เสา
ไม่ใช่
เบอร์เสา
แม่ครูแม่ครูบอกว่าวันอะไร
ไม่รู้
วันรัฐธรรมนูญ โอ้วันครูเหรอ
ยายภาพยังรู้เลย พอพอ
วันครูไหว้ครูวัน แม่ไหว้แม่วันพ่อไหว้พ่อ
วันหยุด
แล้ววันหนู
รังเด็กมากมีใครว่า
วันเด็กไม่มีใครไหว้ โอ้วันเด็กไม่มีใครไหว้เหรอ พ่อนี่ไงจะไหว้ ให้พ่อไหว้ไหม
จะไหว้ได้ไงล่ะเพราะว่าลูกเป็นเด็ก
เบบี
ลูกก็ต้องไหว้ผู้ใหญ่ ใช่ไหมคะ ไหว้ครูไหม
ร้องเพลงไหว้ครูได้ปาเจลา ร้องได้ไหม
ว่า ได้ ตังตังตัง
ปาเจราจาริยา
แม่
ทำดีๆทำดีๆ
โหนต
ไม่อยากให้พ่อร้อง
ิ คูนุตละ
ไม่อยากให้พ่อร้อง
ไอ้น้องจะร้องเหรอ
ไม่ได้หรอก
เอาเคี้ยวเร็วๆ
เอามื้อนี้บ่ได้ใส่เยี่ยมบ่
บอ
เพิ่นใส่เสื้อกันหนาวติ
อืมเคี้ยวบ่ใส่ให้ ใกล้อิ่มยัง
ฮะ
ใกล้อิ่มยัง
หนูหิวเหรอ ไปโรงเรียนกินข้าวกับอะไร
ไก่ทอดอีกแล้ว
ไก่ทอดโอ้
ไก่ทอดกับอะไรคะ
ไก่ทอดกับมาม่า
ฮะ
ไก่ทอดกับมาม่า
มาม่าแบบไหน
ไก่ทอดกับผัดมาม่าเหรอ
จ้ะ
บอจ้า
บ่ครับ ไก่ทอดกับมาม่า ผัดมาม่าใช่ไหม
ผัดมาม่าหรืออะไร
ผัดมาม่า
อืมใช่หรือเปล่า
จริง จริงไม่ใช่พูดจริงไม่ใช่พูดเล่น
อืมจริงเหรอ
หนูกินหมดไหม ได้กินข้าวไหมล่ะ ไหนบอกแม่ว่าส้มตำ
เอ้า ก็กินไก่กับกับมาม่ากับกับส้มตำ
สรุป
ปลา
สรุปกับข้าวอะไรแน่
เดี๋ยวอย่าง
พูด
มีส้มตำด้วยหนูกินส้มตำได้เหรอลูก ใส่พริกไหม ใส่พริกด้วยเหรอ จริงอ่ะ
ไม่เชื่อหรอก
กินเผ็ดได้ด้วยเหรอ ส้มตำใส่แต่
ใส่พริกใส่พริกกี่เม็ด
ใส่แต่น้ำปลาเลย
สิบเม็ด
โว้ย
โว้ คุยไร
คุยคือพออะไร
ส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
สิบ
เหรอแล้วหนูกินได้เหรอ
กินสิบเม็ดได้
ยี่สิบเม็ดเลยเหรอ เผ็ดไหม
หนู เมื่อกี้หนูกินข้าวแล้วทำหน้าใส่ แบบนี้วันไหน
โอ้โห
พอพอ
แม่
เออเอา
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่ดึงออกให้นี่
<laughs>
อ๋อลูกชิ้นสองใหม่ อร่อยไหมลูก
ต้อง
หมดแล้วนะ
ต้องหาให้เลิกเรียนมาต้องหาแนวรองท้องก่อนพี่น้องก็สั่นเพิ่นหิวเนี่ย เดี๋ยวอาหารแลงอีก กินข้าวตอนเย็นอีก โอ้ยมือหักเลย ได้ยินเสียงมือหักเลยใช่ไหม มันดังอยู่เมื่อกี้เนี่ย หักเลย เออมือหักเลย เออ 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 หักจริง เออ มีกี่นิ้ว
เนี่ยก็แบบยังไง
เออ ขยับแรกได้ เออ โอเค ใครมัดผมให้คุณแม่ครูเหรอ ที่แม่ครูมัดผมให้ทำไมไม่ร้องอ่ะ แม่ครูมัดผมให้ทำไมไม่ร้อง
ก็ดีใจ
ก็ดีใจ ที่แม่มัดผมให้ทำไมบอกโอ๊ยหนูเจ็บหนูเจ็บ
ก็มันตลก
ตีตลกเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนช่วยมัดด้วยเหรอ โฟกัสได้มัดไหม โฟกัสชายได้มัดไหม
ไม่โฟกัสชายเป็นผู้ชายโฟกัสต้องมัดให้หนู
โอ้ มีรุ่นพี่ช่วยมัดไหม
อ่ะคำเดียวหมดแล้ว
อ่ะคำเดียว ชิ้นหนึ่ง
หมดแล้วนะ
แต่น้ำยังไม่หมด
กลับบ้านทีเนี้ย
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ